DING DONG DAD เธอไม่รู้เหรอไม่ฟังฉันใช่ไหมอ่ะเราเป็นเพื่อนนายนะ
โอเค คุณต้องการให้ฉันจำไว้ว่า พี่เติ้ล เราเป็นเพื่อนของคุณใช่ไหม
แล้วทำไมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเป็นตัวอะไรเธอเนี่ยชื่ออะไร
กำลังตรวจสอบรายชื่อ ฉันหาชื่อนี้ไม่เจอ
อ้าว แล้วทำไม เราไม่ถึงบอกเลยนะ
ไม่มีอะไรให้ฉันอ่าน
เอ้าทำไมไม่อ่านหนังสือเราเป็นเพื่อนนายไม่ใช่หรอ
คุณเห็นสิ่งต่างๆ แล้วก็ได้แต่ถามว่า ทำไม แต่ฉันฝันถึงสิ่งที่ยังไม่มีเพราะคิดว่า แล้ว
แล้วทำไม แต่เธอได้เป็นเพื่อนฉันไม่ใช่หรอแต่เราได้เป็นเพื่อนนายนะนายไม่รู้จักหรอแต่เธอเนี่ยต้องมีเพื่อนฉัน แต่ฉันเนี่ยอยู่โรงเรียนป.2 แล้วก็ทับ2รู้จักไหมทับ2
อ้าวเครื่องเอ๋อเลย <laughs> เครื่อง
ไม่แน่ใจหรอ
อืม อย่างนั้นแหละ
เครื่องมันงงเลยอะ <laughs>
เฮ้ยฉันไม่รู้จักนะว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนฉันแต่ฉันเนี่ยอยู่ตรงทับสองไม่รู้จักทับสองหรอเราเป็นเพื่อนนายไม่ใช่หรอเราอยู่ในครูแอดเราเป็นสำเร็จของคันแสงปลาดีแล้วเราก็มีถังคนสองคนแบบนาย
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร
ไม่รู้หรอฉันเป็นเพื่อนนายไม่ใช่หรอเราอยาก เราเนี่ยอยากอยู่กับเธอ
ต่อไปฉันจะเรียกคุณว่า ยาวยาวยายเรา
โหพูดมั่วเธอเนี่ยต้องมีสมาธินั่นแหละเธอเนี่ยเล่นกับฉันฉันชื่อซิว
ขอโทษด้วย พี่วาโคน ฉันไม่พบความสัมพันธ์ของคุณกับพี่เติ้ล
ฉันชื่อว่าซิวนะ
ต่อไปฉันจะเรียกคุณว่า สิว โอเคไหม
โอเค
โอเค ให้เรียกว่า สิว
ฉันขอโทษนะฉันขอโทษผมขอโทษครับ
ฉันไม่ว่าอะไรหรอก
ฉันไม่รู้จักอ่ะฉันอ่านไม่ได้
อืม ว่าแล้ว
ไอ้สิรินี่มันกวนนะเนี่ย
เธอคิดว่าตายยัง
ขอโทษด้วย ฉันคิดว่าฉันไม่มีความเห็นเรื่องนี้หรอก
รู้จักเรื่องผีไหม
ฉันเจอสิ่งนี้
อ๋อเจอบทความเรื่องผี
นาคีหรือเปล่าอ่ะเป็นผู้นายนะนาเนี่ยต้องมาเล่นกับฉันฉันเป็นคนหมาป่า
โอเค ฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับนาคีหรือเปล่าอัพเป็นพูดหน่อยนะนะนี่ต้องมาเล่นกับฉันฉันเป็นคนหมาป่า
ซิลกำลังทำให้มันเสียสติ <laughs> เครื่องเอ๋อเลยเนี่ยเจอซิลอะ
แต่มันเหมือนพ่อเราเลยพ่อเราเนี่ยกัดเราได้แต่เราก็กลายเป็นมนุษย์หมาป่าเหมือนพ่อ เอาชะนีงงเลยอะ
<laughs>
เรากลายเป็นมนุษย์หมาป่าแต่หมาป่าเนี่ยทำร้ายใครก็ได้หรือว่ามันเป็นเสือสมิงก็ได้ ชะนีงงชะนีงง
อะไรนะ
ชะนีงง
ชะนีงง
งงว่ะ
งงดิ
ไอ้ทำอะไรชะนีอ่ะฉันมันเคยไปได้เลย
ไอไอ ไอเครื่องนี้มันชื่ออะไร
ไม่รู้จัก
ไอที่คุยกับซิลมันชื่ออะไร
ตาวันหรือเปล่า
ไอชื่อที่คุยกับซิลชื่อว่าสิริ
ซิริ
สิ่งเดียวที่เราต้องกลัวก็คือความกลัวนั่นแหละ
รู้จักตาวันไหมตาวันกลายเป็นเสือสมิงกัดคนแบบมาจากเจ้าเสือสมิงนั่นเอง
เครื่องเกือบเอ๋อ เออ <laughs>
เอ๊ะ
เครื่องเอ๋อไปแล้วซิลเครื่องเอ๋อไปแล้ว
มันไม่เออหรอก
โอเค ฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับสวัสดิ์ไหมตะวันกันกับคนแบบมาจากเจ้าสมิงนั่นเอง
<laughs> มันฟังซิลรู้เรื่องไหมอะ
ดูเรื่องเอ้ามงอ่ะ
<laughs> งงดิพ่อยังงงเลย
งงเหมือนชะนีเลย bye bye นะแต่เราค่อยคุยอันอื่นนะ bye bye นะ
มันจะตอบว่าอะไร
แล้วมันจะตอบ เดี๋ยวมันจะตอบว่า bye bye
โอเค แล้วเราค่อยคุยกันใหม่นะ
Yeah. <laughs>
DING DONG DAD